ขอบคุณมากนะใหม่
จ๋า
อุ้ยทำไมก็เอายัง
อุ้ยพี่หนุ่มพูดอุ้ย พี่หนุ่มพูดอุ้ย
<laughs> ผู้ชายทุกคนมันยืนอยู่หน้าใหม่แล้วใหม่ไปมองเขาอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องเขิน
เด้ง
ปัจจุบันนี้ มีความเซ็กซี่เพิ่มมากขึ้น
พี่หนุ่มดูบ้างไหมอ่ะ
ดูตลอด
กดไลค์ให้หนูบ้างเปล่า
กดนี่ต้องกดตลอดแล้วแม่ว่าไหมเยอะไปนิดนึง
ค่ะ งั้นหนูลบเอ้ยเหรอหนูไม่ลงแล้วก็ได้พี่หนุ่มเนาะ
เอ้ยลงไปเถอะเอ้ยลงไปเถอะล่าสุดพี่เห็นลงใส่ชุดม่วงๆ
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมไหนขอดูที่เอามาดูที่รูป
พี่หนุ่มอย่าซูมสิ
เนี่ย
ซูมไปตรงไหนอ่ะซูมไปตรงไหนอ่ะ
นี่ซูมทั้งตัว
เนี่ยพี่หนุ่มแต่เขาก็มีตัดขึ้นมาแล้วพ่อไม่ต้องซูมแล้ว
อันนี้ แล้วก็คือจะเป็นแหว่งแหว่งเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ทำไมสนใจจังเลยอ่ะ
แสดงว่าเป็นคนที่รู้ว่าเวลาใส่ชุดอะไรลงไปเนี่ยผู้ชายต้องแหวก
ไม่รู้แต่เพิ่งรู้เมื่อกี้ว่าพี่หนุ่มซูมอย่างเงี้ย
อุ้ย <laughs> เอ้ยอย่าโกรธพี่นะใหม่เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆอ่ะ
ใหม่เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆอ่ะ
ใหม่เองตอนนี้มีคนติดตามอยู่15,700,000 คนนะคือเยอะที่สุดในประเทศไทย
น่าจะมีคนเยอะกว่า
มีคนเยอะกว่าเหรอในประเทศไทยนะไม่มีนะใช่ไหม
รับไว้ค่ะ
เรียกได้ว่าดาวิกาเต็มบ้านเต็มเมืองเลยแฟชั่น attitude แนว art แบบที่ทางแบรนด์แล้วก็คุณเองยังไม่เคยทำมาก่อน
ใหม่แบบ ใส่ใจเรื่องของน้ำหอมอยู่แล้วสนใจ
ทำไมถึงต้องเป็นมาดามฟินนะทำไมถึงยอม
มันรู้สึกว้าวมากที่แบบเป็นแบรนด์ไทยที่ไปได้ไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบพาใหม่ไปขึ้นปกแบบL'Officiel อิตาลีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่รู้สึกว่าแบบพี่เขาแบบเจ๋งมากๆคืออีกมิติหนึ่งของมาดามฟินค่ะ
ก็คือทรายคุณทรายใช่ไหม
ใช่พี่ชายอะเก่งมากเลยเขามาไกลมากๆกับ8 ปีที่ผ่านมาค่ะก็ตามคอนเซปต์เลยค่ะกลิ่นเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนตัวคุณก็เปลี่ยนค่ะ
แล้ววันนี้คือทั้งหมดกี่กลิ่นที่เอามาเนี่ย
อันนี้6 กลิ่นค่ะ
6 กลิ่นแล้วใช้จริงไหม
ใช้จริงค่ะ
กลิ่นอะไรบ้างที่ใช้
มี Fin in Love ค่ะแล้วก็ Finale ค่ะ
อันนี้พี่ใช้
ไม่ใช่ Fin in Love หรอ
ใช่พี่ใช้ตั้งแต่แรกเลยอันเนี้ย
Fin in Love มันแบบมันสำหรับสาวที่ดูนุ่มนวลกลิ่นที่หวานหวานละมุนค่ะดูเป็นคนน่ารักค่ะ
พี่ชอบอันนี้จริงๆโอเค
หอมค่ะอันนี้
เนี่ยกลิ่นเนี้ยหอมคือพี่ได้สัมภาษณ์พุทธกับจุ๋ยเขาก็มาออกมาดามฟินเนี่ยแหละแล้วมันก็ข้ามมาอีกวันหนึ่งนะกลิ่นอะไรวะ
ใช่
ใครฉีดอะไรที่แบบอยู่ในห้องนี้วะก็คือกลิ่นนี้เลย
กลิ่นนี้ใช่ค่ะ Fin in Love
ใช่กลิ่นนี้ Love เนี่ยแหละ
แล้วก็ Finale ค่ะที่น้องชอบตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะอันนี้ก็หอมเหมือนกันซ่าๆดูสดใสค่ะพี่หนุ่ม
อันนี้คือที่ใหม่จะใช้
ใช่ค่ะแต่ที่จริงแล้วอ่ะใหม่อ่ะ <laughs> ก็ใช้หมดแล้วค่ะเพราะว่าเปลี่ยนไปตามวัน
อย่างหนึ่งนะอันนี้คือพูดแทนใหม่แล้วกัน
ได้
คือดีตรงที่ว่าสมมติว่าใหม่ฉีดแล้วพี่ก็ฉีดเนี่ยคือกลิ่นมันโทนเดียวกันนะแต่มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของแต่ละคน
ใช่ค่ะเขาก็จะเปลี่ยนไปตามคนที่ฉีด
ขออนุญาตมีโปรโมชั่นดีๆไหม
แล้วแต่พี่หนุ่มจัดให้เลยค่ะ
เอาจริงเหรองั้นพี่จัดเองนะ
จัดเลยค่ะ
โอเคถ้างั้นรุ่นคลาสสิกนะฮะ6 ขวดแล้วก็มีของแถมพิเศษนะฮะเป็นโลชั่นนะครับซึ่งกลิ่นเนี่ยจะตรงตามกับน้ำหอมที่คุณซื้อไปอีก6 หลอดถ้าเกิดใช้โลชั่นหลังอาบน้ำแล้วกลิ่นเนี่ยนะฮะจะติดทนนานมากขึ้นเรียกว่าติดทั้งวันนะครับธรรมดาแล้วราคาเต็มเนี่ย 8,000 บาทนะครับวันนี้ไม่ต้องจ่าย 2,990 บาทเท่านั้นนะฮะสนใจส่งไลน์มาเลยครับ @fin8 นะฮะมีแอดนำหน้านะครับ FIN เลข8เอาใหม่นะฮะ @fin เลข8นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดอยากจะหอมเหมือนคุณใหม่ หอมแล้วคุณเต๋อชื่นชอบแบบนี้
โปรโมชั่นแรงมากจริงๆค่ะ
เดี๋ยวจะแถมให้มากกว่านี้อีก
<laughs>
สายก็จะด่าไหม ไม่ด่านะ เอาตามนี้แล้วกันเอาไปอย่างเงี้ยก็เลยเอามา6แล้วก็ขาย6แล้วก็แถมอีก6เป็น12นะฮะ
โปรโมชั่นแรง ค่ะ อืม อืมคุ้มค่ามาก
คุ้มค่าเนอะวันนี้ขอบคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่ม
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ